Here in Thailand, the land of the free.
พิพิธภัณฑ์ธนารักษ์จังหวัดขอนแก่น เป็นอีกหนึ่งสถานที่ friendly design ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ไปเที่ยวชมกันได้สะดวกปลอดภัย ทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียม ด้วยการออกแบบที่คำนึงถึงคนทุกกลุ่มวัย และทุกสภาพร่างกาย จึงถูกจัดอยู่ในหมุดหมายแหล่งท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดขอนแก่น โดยกรมธนารักษ์ได้พัฒนาพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ขึ้นมา ตั้งแต่ปี 2560 เพื่อเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเงินตราไทย และเงินตราในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และยังจัดให้มีพื้นที่สาธารณะสำหรับรองรับกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อคนทุกกลุ่ม โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ เด็กและเยาวชน ภายใต้การออกแบบอาคาร2ชั้นแห่งนี้ ให้มีอารยสถาปัตย์มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่พร้อมรองรับการใช้งานได้สะดวกปลอดภัยของคนทุกเพศวัย โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ผู้พิการและมนุษย์ล้อ ไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถทางลาด ลิฟต์ และห้องสุขา friendly design เพื่อตอบโจทย์การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
Dreams have begun, reach for the sun and rise to the
ตอนนี้ก็มาลงพื้นที่นะฮะสำรวจอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลของเมืองหมอแคนจังหวัดขอนแก่นนะครับ และวันนี้เนี่ยเป็นการท่องเที่ยวในแบบ Tourism for All ด้วย โดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้พิการมนุษย์ล้อทั้งหลายก็สามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆได้ ทั่วจังหวัดขอนแก่นนี่แล้วดูครับ อันนี้เป็นอาคารเก่าแก่เก่าในทันสมัยนะนี่ก็เป็นทางลาดเชื่อมมาจากลานจอดรถ และนี่ดูครับนี่อันนี้เป็นลิฟต์ขึ้นลงนะครับนี่ฮะอารยสถาปัตย์ให้ทุกคนเข้าถึงได้ ก็นำลิฟต์เนี่ยมาติดตั้งนะเพื่อจะเชื่อมจากทางข้างล่างเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะอย่าลองเนี่ยปึ๊บแล้วก็กดขึ้นปึ๊บ
No one shall be left behind.
โอ้โหแล้วดูครับนี่ไม่เฉพาะวีลแชร์สะดวกนะคนตาบอดครับผู้พิการทางสายตานี่เรียกว่าเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นทาง guiding block สำหรับคนตาบอดเลยนะแล้วก็วีลแชร์หรือว่าคนสูงวัยก็มาเที่ยวชมได้
The sun and rise to the sky. Oh, nature and wonderful.
อาคารเก่ามาปรับปรุงพัฒนาใหม่ดูทันสมัยแล้วก็ที่สำคัญสะดวกมากทางลาดเชื่อมโยงหมดเลยแม่อันนี้กระตุ้นจินตนาการนะ
เหมือนกับเหรียญหรือเปล่า
เป็นสัญลักษณ์ที่อยู่บนเหรียญนั่นเอง
อ๋อเขาเป็นดีไซน์นะจะเป็นตราสัญลักษณ์นะ
The seeds for everyone.
ดูครับอันนี้เป็นเหรียญกระสาบเหรียญสตังค์นี่แหละครับพิพิธภัณฑ์บอกว่าใครยกไปได้นี่ ให้กลับบ้านเลยยกคนเดียวใช่ไหมยกคนเดียว <laughs> โอ้โห หนักมาก อันนี้ทั้งหมดคือ 100,000 เหรียญหรือ 100,000 บาทนั่นเอง
The sun and rise to the Here in Thailand, the
หอยเบี้ยนี่เราก็เคยเห็นตั้งแต่เด็กๆนะว่า มีอยู่ไหมเป็นคำถามที่ดีนะ หมายความธรรมชาตินะธรรมชาติใช่ไหม
มีอยู่ถูกไหมคะเพราะเป็นของที่อยู่ตามธรรมชาตินั่นเองปัจจุบันก็ยังมีอยู่แต่แค่ไม่ได้เอามาใช้แลกเปลี่ยนแล้วเท่านั้นเอง
Here in Thailand, the land of the free.
แต่ว่าโดยรวมโอเคเลยดีเลยผมมันเนี่ยปึ๊กติดแล้วเห็นป่ะไม่ได้แล้วเห็นป่ะเนี่ยปึ๊กเห็นไหมเดี๋ยวดูดีว่าอันนี้น่าจะมาปกติโยธาเลย68ต้อง70 70มันจะพอดีเลยไม่ติดเข่าอันนี้คือสถาปนิกส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ได้คิดถึงขอบติดขาคนนั่งวีลแชร์แต่อันนี้ดีมากเนี่ยอันนี้ไว้อย่างเงี้ยคือไม่ใช่มันก็จะติดผนังมันไม่เกะกะชักโครกจะต่ำปกติมันต้องสูงประมาณสัก45คือนี่อาจจะคนไทยตัวเล็กอ่ะคนแก่คนตัวเล็กอ่ะมันต้องขึ้น 45นี่ต่ำไป
ถือว่าต่ำไป ต้อง45
ใช่45แล้วกระจกเอียงนี่ใช้ได้เลยกระจกเอียงมาตรฐานอ๋อและนี่อันหนึ่งนะอันนี้คือที่ตัวล็อกเนี้ยใช้งานง่ายกว่าปกติไม่พวกหมุนๆนี่อันตรายแล้วมันตกด้วยอันนี้ก็ถือว่าดี
Have begun, reach for the sun and rise to the sky.
สำหรับการมา Tourism for All ครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนไทยชาวต่างชาติได้รับรู้ว่าขอนแก่นมีแหล่งท่องเที่ยวที่ Tourism for All นะคนทั้งมวลมาได้แสดงว่าศักยภาพของขอนแก่นมีความพร้อมทางอารยสถาปัตย์และคนทั้งมวลนะสามารถมาเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่นได้ครับ
ที่จังหวัดขอนแก่นทุกภาคส่วนได้ตื่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งเราปรับตัวทันเรื่องของอารยสถาปัตย์หรือยังเพื่อให้ทุกคนทุกเพศทุกวัยได้เข้าถึงสถานที่แห่งนั้นไม่ว่าจะใช้เพื่อการพักผ่อนเพื่อการท่องเที่ยวสามารถเข้าถึงได้
เป็นการให้โอกาสนะครับกับพี่น้องคนพิการนะครับทางการเคลื่อนไหวหรือพิการทุกประเภทที่ได้มีโอกาสนะครับ แสดงถึงความเสมอภาคความเท่าเทียมเพื่อคนทั้งมวลแล้วก็เพื่อความเสมอภาคไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
มีความจำเป็นมากมายนะครับสำหรับเรื่องอารยสถาปัตย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางลาดห้องน้ำต่างๆนะครับ เพราะว่าทุกคนสามารถที่จะใช้ร่วมกันได้อย่าง มีความสุขครับ
To all the people, we hope you're amazed by
นี่แหละครับพิพิธภัณฑ์ธนารักษ์ในเมืองขอนแก่นเป็นเมือง smart city ด้วยการออกแบบ friendly design เมืองที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลครับ
Our way. Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach for.